สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับแกล้มรสจัดกันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามากับเมนูยำมะระกุ้งสดค่ะ ฟังจากชื่อนะคะ หลายๆคนอาจจะอีเพราะว่ามะระเนี่ยเขามีรสชาติขม แต่ว่าวันนี้เนี่ยสวนครัวนะคะมากับเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆที่ทำให้มะระของเพื่อนๆไม่ขมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนค่ะว่าวัตถุดิบในการทำของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะวัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยมะระค่ะใช้เป็นมะระจีนนะคะ กุ้งสด หมูสดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูสับนะคะ หอมแดงแล้วก็พริกแดงค่ะ เกลืออันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้มะระของเราเนี่ยไม่มีรสขมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวค่ะ โดยวันนี้เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนอยากใส่อะไรมากน้อยเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เราสะดวกได้เลยค่ะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนมะระเนี่ยเพื่อนๆ เขาเราก็จะต้องนำเขามาล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เราจะผ่าแบ่งครึ่งลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนนั่นแหละค่ะ คว้านเอาไส้ด้านในของเขาออกนะคะ คว้านออกให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราคว้านเอาไส้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันค่ะ เพื่อนๆจะหั่นบางมากบางน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อย่างเราเนี่ยชอบกินมะระใช่ไหม เราก็จะหั่นให้เขาหนาหน่อย คือเราไม่กลัวขม เพราะว่ามะระเนี่ยเขาเป็นผักที่มีรสขมอยู่แล้วนะ แต่ว่าครั้นจะทำให้มันหายขมไปซะทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเมนูที่แบบมันอาจจะไม่คล้ายมะระ มันก็จะเหมือนฟักเหมือนอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของมะระก็คือรสขม เราก็จะทำให้เขาขมน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ก็ยังคงเหลือรสขมปลายๆลิ้นเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็คือเอกลักษณ์ของมะระนะ เราหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ๋อ ถ้าใครกลัวขมเนี่ยให้หั่นบางๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็พอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะนำเอามะระที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาโรยด้วยเกลือค่ะ โรยเข้าไปเยอะๆแบบนี้เลยนะ คือกะคลุกเคล้าให้เกลือเนี่ยเขาเคลือบทั่วกับมะระเลยนะ คลุกไปเลยแล้วก็เราจะพักทิ้งเอาไว้ค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยแหละนะคะ เพื่อนๆ ที่จะทำให้มะระของเราไม่ขมนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังพักมะระอยู่นะคะ เราก็จะมาหั่นเครื่องอื่นๆกันในยำค่ะ ก็ในยำของเราวันนี้นะ เราก็จะใส่เป็นหอมแดงแล้วก็พริกแดงค่ะ เราไม่ได้จะใส่ผักอื่นๆเลย เพราะว่าสีสันของมะระกับสีสันของพริกแดงของกุ้งของหอมแดงเนี่ยมันก็ตัดกันดีอยู่แล้วนะคะ ใครอยากจะใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะ บางคนก็อาจอยากจะใส่เป็นเห็ดลงไปด้วย หรือว่าจะใส่เป็นใบขึ้นช่ายลงไปด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลย ต้นหอมเนี่ยเราเอ่อหอมแดงเนี่ยเราจะสไลด์บางๆ แล้วก็พริกเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ไม่หั่นให้เล็กเกินไปนะ เพราะว่าบางคนไม่กินเขาจะได้เขี่ยออกได้ง่ายๆนะ เขาจะได้มองเห็นชัดๆหน่อย เราหั่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูมะระของเรา เพราะว่ามันครบเวลาแล้วนะเนี่ย เพื่อนๆดูสิเขาจะคายน้ำออกมาแบบนี้เลยนะ เราก็จะนำเอามะระที่คายน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปล้างให้สะอาดค่ะ มะระของเราจะได้ไม่เค็ม แล้วก็นำเอามะระที่ล้างสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะ มาต้มในน้ำเดือดค่ะ เรียกว่าลวกดีกว่า เพราะว่าเราจะเทมะระลงไปแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ ใช้เวลาสิบวิเท่านั้น เมื่อครบสิบวินะเพื่อนๆ เราก็จะตักช้อนเอามะระขึ้นมาไปน็อกในน้ำเย็น น้ำที่มีน้ำแข็งเนี่ยนะคะ หรือว่าน้ำเย็นก็ได้ เอาน้ำเย็นจัดๆนะ ทันทีเลยนะ เนี่ยอย่าง ในคลิปเนี่ยเราก็นับหนึ่งถึงสิบเรียบร้อยแล้ว เราก็ช้อนเอามะระทั้งหมดขึ้นมานะคะ เอาไปน็อกน้ำเย็นได้เลย มะระของเราก็จะยังคงสีสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะทำให้เขามีความกรอบด้วยนะ เมื่อเราต้มมะระลวกมะระเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเราก็จะมาทำวิธีทำเนื้อสัตว์กัน เราก็จะมาลวนเนื้อหมู แล้วก็ ลวนกุ้งให้สุกอะนะคะ เนื้อสัตว์ก็เช่นกันนะเพื่อนๆ จะไม่ใส่กุ้ง ไม่ใส่หมูสับก็ได้ จะใส่เป็นไก่สับก็ได้ ปลาหมึกก็ได้ อาหารทะเลต่างๆได้หมดเลย แล้วแต่เนื้อสัตว์ที่เราชอบนะคะ แล้วแต่เราสะดวก เอาหมูสับมาลวนให้สุกนะคะ พอรวนหมูสุกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปรวนด้วยกันเลยค่ะ จริงๆอ่ะกุ้งเนี่ยจะเป็นกุ้งสดก็ได้นะ หมายถึงว่าจะเป็นกุ้งดิบก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย มันมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมายเลยนะ เราก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าช่วงนี้อะไรที่กินสุกได้ก็กินสุกไปเถอะค่ะ มันอาจจะลดความ อร่อยลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ของสุกเนี่ย พอเรารวนหมูรวนกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงน้ำยำกันเลย การปรุงน้ำยำเนี่ยก็เหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นนะว่าเราชอบรสแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นเลยนะ พวกยำต่างๆเนี่ยเราชอบทำเอง เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบรสที่แบบว่าเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เราก็เลย ชอบทำเอง เพราะว่าเวลาซื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะเรากินรสที่ค่อนข้างแปลกกว่าชาวบ้านนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ บางคนจะไม่ใส่น้ำตาลมะพร้าวก็จะเป็นพวกน้ำเชื่อมนะ หรือบางคนก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกชอบรสแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ให้เครื่องปรุงรสเขาละลายเข้ากัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่พริกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูรวนกุ้งรวนนะคะ ใครจะใส่น้ำที่รวนหมูลงไปด้วยก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจใส่หรอก แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันก็เลยเทลงไปหมดเลยนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ชิมน้ำยำก่อนว่ารสชาติน้ำยำเนี่ยมันถูกใจเราหรือยังนะคะ ถ้ารสน้ำยำถูกใจเราแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่มะระที่เราลวกเอาไว้นะคะ นอกน้ำเย็นเรียบร้อยลงไป เนี่ยมะระของเราสีสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ สีเขียวสด ดูสดใสมากๆเลยอะ แล้วก็มันกรอบด้วยนะ ใส่มะระลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็ผักอื่นๆด้วยนะที่เพื่อนๆหั่นเอาไว้จะใส่ผักเนี่ยให้ใส่ทีหลังเลยนะคะ งั้นถ้าใส่ลงไปแรกๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะช้ำหมดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งถูกใจแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำมะระกุ้งสดของเราในวันนี้ จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะกินเป็นกับข้าวก็ดีนะคะ กินได้หมดเลยเพราะว่ามันอร่อยค่ะ แล้วก็มะระของเราเนี่ยไม่ขมกรอบแล้วก็หวานด้วยนะคะ อาจจะมีขมปลายลิ้นอย่างที่บอกอะค่ะ มันเป็นเสน่ห์ของมะระนะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันไม่ขมเลยก็หมักเกลือให้นานๆหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ